อันนี้เมนูตอนเย็นนะครับ ปิ้งย่าง ครับ สันคอหมูกระดูกหมูนะครับ กุ๊กกำลังทำ อันนี้มือหั่นนะครับ มือหั่นหมู มาแล้ว ด้านนี้ปิ้งย่างนะครับ ไปด้านนี้คือแม่ครัวนะครับ แม่ครัวกำลังเตรียมเครื่องครับ เตรียมอาหารเช้าพรุ่งนี้กับอาหารเย็นวันนี้ อ่าอันนี้ครับ อันนี้ลูกมือ
อันนี้วันนี้นะครับเรา
อืม
represent อาหารพื้นบ้านของชาวเหนือนะครับ
ครับผม
ครับ ซึ่งอ่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าพื้นที่แนะนำมาเราคือปลาคังนะครับปลาคังของเราเป็นปลาคังจากธรรมชาตินะครับตัวใหญ่กว่า
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับ
แปด กิโลกรัมตัวใหญ่ที่นี่เลยนะครับเนื้อแน่นมากเพราะไม่ใช่ปลาเลี้ยง
นะครับ
วันนี้นะครับเรามาทำเป็นต้มยำปลาคังนะครับ
อืม อ๋อครับ อ่าดูแบบ
สามารถดูได้เลยนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวบอกเขาก็
ขั้นขั้นตอนตอนนี้นะครับ เราก็กำลังใส่ปลามาแล้วครับ
อ่าโอ้โห
อ่าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ
อืม
ตรงนี้คือไข่ปลาคังนะครับ
ฮะ
ยากกว่าเนื้อปลาคังน้ำจืดที่มาจากธรรมชาติก็คือไข่ปลาคังนะครับ
อ๋อ อ่าโอ้โหหน้าทางจะอร่อยนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าอ่ากุ๊กก็เตรียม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 มันเยอะแยะเลยนะครับ
เตรียมอะไรมากมายเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นะ
เราทำอาหารทุกภาคเลยครับยกเว้นภาคเหนือ
อ๋อที่ไหนครับผมตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
เชียงใหม่ครับ อ่าดอยสะเก็ดครับ
ที่พักนะครับผม
ที่พักชื่ออะไรนะครับ
Identify
Identify Identify
อ๋อเดินไปครับโอ้
สามารถ search Google หรือ Facebook ที่ขึ้นข้างล่างได้เลยนะครับ
ครับผม เนี่ย เขาเสียงน้ำตกนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงน้ำตกเขากันนะครับ โอ้โห มื้อนี้ท่าทางจะอร่อยนะครับ
คือ คือคนที่ดูงงเลยนะ search Google Facebook
นะกุ๊กสั่งตรงมาจากกรุงเทพเลย อันนี้ครับ อ่า เน้นปลาคังหน่อยครับ แต่ยังไม่เดือดนะครับ จริงๆต้องให้เดือดก่อนเนาะ โอเคครับ อ่า
จบการรายงานเพียงเท่านี้
จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม
ไม่ขอเปรี้ยว